กลับมาพบกับราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาแนะนำรถเข้าใหม่นะคะ รถเก๋งหรูๆทรงสปอร์ตแบบนี้กับ BYD SEAL นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Performance All Wheel Drive นะคะ เป็นตัววิ่งไกลตัวท็อปของรุ่นเลย คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะคะ สภาพใหม่ๆ สีขาวมุก สวยๆ หรูๆ เท่ๆ แบบนี้เลย ออปชันของเขาเนี่ยบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหน้าของเขากันก่อนเลย ในส่วนของด้านหน้าของเขาเนี่ยก็จะจัดให้เป็นไฟหน้า Full LED นะคะ ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะคะ พร้อมกับเซ็นเซอร์และกล้องด้านหน้าจัดให้นะคะ ในส่วนของล้อเขาเนี่ยก็จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ พร้อมกับยางใหม่4เส้น ยังมีดิสเบรก4ล้อจัดมาให้ด้วย ส่วนกระจกมองข้างของเขานะคะ เป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างพร้อมกับกล้อง 360 องศาจัดให้นะคะ สปอร์ตนะคะ จัดให้ความปลอดภัยของเขาเนี่ยแน่น ๆ เลย เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังของเขากันบ้างนะคะ ส่วนด้านหลังของเขาเนี่ยก็จะจัดให้เป็นฝาหลังไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่เก็บของกว้างๆเลยนะคะ ส่วนของด้านท้ายของเขาเนี่ย ตรงนี้จะเป็นไฟท้ายของเขานะคะ เป็นไฟท้าย LED แบบยาวๆแบบนี้ มองเห็นได้ชัดเจนแน่นอนนะคะ ส่วนตรงด้านล่างนะคะ จะมีเซ็นเซอร์นะคะ พร้อมกับกล้องด้านหลังจัดมาให้ เดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในของคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ในส่วนของภายในของเขาเนี่ยหรูหรามากๆนะคะพรีเมียม เบาะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะคะ เป็นเบาะหนังรอบคันนุ่มๆหรูๆแบบนี้เลย เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าจัดให้นะคะ พวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มีระบบฟังก์ชันต่างๆ มาให้ครบๆเลย หน้าปัดเรือนไมล์ของเขาเนี่ยเป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะคะ ทันสมัยมากๆ คอนโซลตรงด้านหน้านะคะ มีจอทัชสกรีนขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ จัดมาให้นะคะ พร้อมกับแอร์ออโต้จัดให้ ตรงนี้มี wireless charger อยู่ 2 ตำแหน่งนะคะ คอนโซลตรงกลางออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีปุ่มกดสตาร์ทตรงที่คอนโซลตรงกลางนะคะ เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับออโต้เบรก นะคะ ตรงนี้สามารถเก็บของได้นะคะ มีช่องเก็บของเยอะแยะเลย ด้านบนของเขานะคะ ก็จะเป็นหลังคา panoramic glass sunroof นะคะ เป็นหลังคาแก้วจัดมาให้ มาดูในส่วนของส่วนห้องผู้โดยสารของเขาเนี่ยก็จะกว้างหรูหรานั่งสบายมากๆเลยค่ะ บอกเลยว่านั่งสบายมากๆจริงๆ เบาะของเขาเนี่ยก็จะนุ่มมากๆเลยนะคะ ตรงนี้มีที่พักแขนจัดให้ พร้อมกับช่องวางแก้วน้ำอีก 2 ตำแหน่งนะคะ ออปชั่นจัดเต็มมากๆ ส่วนตรงด้านหลังตรงนี้มีแอร์ตอนหลังจัดให้นะคะ พร้อมกับช่องเสียบ USB อีก 1 ตำแหน่งและช่องเสียบ Type C อีก 1 ตำแหน่งนะคะ ตรงนี้มีช่องเก็บของจัดให้หรูหราเท่ๆทรงสปอร์ตแบบนี้เลย ใครที่กำลังมองหารถเก๋งทรงสปอร์ตไฟฟ้าแท้หรูๆแบบนี้ก็มาจัดไปได้นะคะกับ BYD SEAL Performance All Wheel Drive คันนี้นะคะ ตัววิ่งไกลตัวท็อปนะคะ จัดโปรเริ่มต้นอยู่ที่ 700,000 กว่าบาทนะคะ สภาพ 99% บวกๆนะคะ รับประกันไมล์แท้ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ใครที่อยากได้นะคะ ทิ้ง contact ไว้ในส่วนของด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครสนใจกดไลค์กดแชร์แล้วทักเข้ามาได้เลยค่ะ